พี่น้องเอ้ยเนาะ เปิดภาพมาวันนี้ก็ค่ำมืดตื่นตาพี่น้องเอ้ย พอดีอันน่ะ บ่เตียงเนาะ เข้ามาหาทางพี่น้องเอ้ยบ่าวพัดเพิ่น พี่น้องเอ้ย มาตั้งแต่ จักหน่อยพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยหลายคู่หลายคนก็ถ่ายคลิปเพิ่นอยู่ ก็เลยรอให้เพิ่นถ่ายแล้วก่อนพี่น้องเอ้ย พอดีมายินดีนำเพิ่นเพราะว่าทาง เราได้ที่ใหม่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ว้าว เดี๋ยวไปถามเราก่อนรายละเอียดเป็นแนวใดพี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็มาบ่ทันไปหาน้องสายไหมเนาะมื้อตอนกลางเว้นก็เพื่อกลับมา ก็เลยน่ะค่ำแหน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ย ไปเดี๋ยวลงไปหาเราก่อน โอเค เป็นจั่งใดเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
สวัสดี <laughs> วาดที่ ใช้ไปใช้เบิดแหละ
แม่น้องมวย
แม่น้องมวย
คือมืดคือค่ำแท้
ไปอาบน้ำ
เพิ่นไปอาบน้ำ
จะคาร์บอรี่ได้ซั่นน่ะ
กาบอลี่อยู่เฮือนแม่ปุ้ง
อ๋อเฮือนในปุ้งพุ
บ่ลีไปพุ่นบ่
โดย
เอิ้นบ่ลี
พี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยใช้
โอ้ยสบายด
โดยสีบายดี
ป้าไผอันนั้นคักแท้นี่
โดย
พี่น้องเอ้ย
อากะเฮ็ดเวียกแล้ว
บ่
แม่นยังบ่ได้อาบน้ำ
เฮ็ดหยังอันนั้นน่ะ
ว่าเฮาสิ
ละเสา
ปลูกหมักแตงปลูกหมักถั่ว
บ่
โดย
อ๋อ
พัก
ใช้ซะ คือได้ยินข่าวอยู่นะ
โอ้
โอ้
โดย ข่าวดีเนาะ
เอ้ยเนาะอันนี้ เฮ็ดบ่อยากบอกกันอันนี้พี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะ
ดีใจบ่
บ่
ใจหลาย
เตียงเลยโดยดีใจ
อ๋
หลาย
หลาย
อ
บ่คิดว่าตัวเองสิได้
เออ
หั้นนะ ไผมากะมีแต่รุ่นว่าน้องมวยน้องมวยหั้นนะ
อื
ก็บ่
ม
แต่ว่า
คิดว่าสิเป็นของเจ้าของ
บ่คิดว่าสิเป็นของเจ้าของเอง
เพิ่นก็เฮ็ดในเสื้อไผ่แบบนี้แหละเนาะ
โดย
โดย
พี่น้องเอ้ยเอาหนีบไม้เนี่ยบ่พัด โอ้ดีใจนำได้ข่อยก็ได้เพราะว่าเพิ่นก็ตะหึงดีนะพี่น้องเอ้ยบ่เตียงเข้ามาตั้งแต่รุ่นข้าวเอ้ยล่าอ้วนพู้นเนาะเราก็ได้พี่น้องเอ้ย
โดย แม่น
โอ้ได้นำหมู่ก็ดีใจนำละพี่น้องเอ้ย
โดยก็เพิ่นก็สิเริ่มติดตามเราช่วงบ่เตียงเอาไปเกี่ยวข้าว
แม่นแม่นแม่นกำลังคำสิเว้าแบบง่ายๆภาษาบ้านๆนะฮะมาเป็นกระเซว่าหั่นแหละ
โดย แม่น
บางบ่เตียงกลับมาหาน้องหมวยอีกรอบนึงพี่น้องเอ้ย
โดย
ก็คือ ก็คือบ่าวเตียงเคยบอกเราไว้อยู่เนาะ
แม่น
บอกทั้งน้องมวยก็แม่นพี่น้องเอ้ยว่าเฮา ก็บ่ต้องอีหยังมากมายมีแต่ว่าเฮาก็เฮ็ดหน้าที่ของเฮาหากินหาอยากไป
แม่นหากินไป
เดี๋ยวผู้นั้นผู้นี้มาหาดุๆก็ผู้ใหญ่มันอาจจะมีผู้เพิ่นเมตตาหั่นน่ะ
ผู้เพิ่นที่
ก็มีอีหลีเนาะ
โดย
คือข้อยเว้าหั่นแหละพี่น้องเอ้ย
เอาไปก็ได้ให้เอาลูกไปก็ได้
<laughs> ลูกให้บ่
โดย
กินนมก่อนแหละ
เฮาก็บ่คิดบ่พันบ่เตียงเอ้ย
<laughs> อืม
ว่าสิได้เป็นของตัวเอง
โดย
โดย ก็รอลุ้นอยู่รอลุ้นนำแม่น้องมวยเพิ่น
อืม
ก็เพิ่น
ครั้งแรกว่าคำเพิ่นได้ให้ก็ดีใจนะเพิ่นเนาะ
แม่นเฮาก็ดีใจนำเพิ่น
<laughs>
โดยก็มื้อไปเบิ่งของเพิ่นน่ะก็ดีใจแฮงก็ว่าเพิ่นสิได้ก็จนไห้นำเพิ่น
อื
โดย
ม อืม
ถ้าเพิ่นได้เฮาก็ส่ำเฮาได้บ่เตียงเอ้ย
โดยโดยบ้านใกล้เรือนเคียงเนาะ
โดย แม่น
อยู่นำใกล้กันก็มีหยังก็คือว่าแหละ
ก็ ลางเทื่อว่าเนาะแบบเพิ่นได้แล้วก็คือเพิ่นให้ยกย้ายเฮาก็พอสิได้ไปพึ่งเพิ่นก่อน
อืมไปหม้องซนหม้องเซาเนาะ
แม่น
พี่น้องเอ้ยก็แม่นแม่นแม่นความลาวหั้นแหละ
โดย
บัดนี้มันเป็นจั่งใดบัดนี้หลังจากที่ว่าได้ของเพิ่น แล้วแฮ่งดีใจไปบ่ได้เจ้าของมันบ่ซำ
ก็
เอา
จนไห้บ่เตียงเอ้ยจนไห้
อันนั้น บ่ เออ เออ
โดย บ่คิดว่าสิรวดเร็วแบบนี้ โดยก็
อืมๆ
ทางเฮาก็ยังบ่นึกบ่ได้นึกบ่ได้ผันว่าสิได้นำเพิ่น
อืม อืม
โดยบ่ได้นึก ก็พอเพียงแต่ว่าเพิ่นช่วยข้าวน้ำซ้ำปลาทางเฮาก็ดีใจแล้ว
โดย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 
ยื่นช่วยครอบครัวเฮาพอมีอยู่มีกินเฮาก็ดีใจแล้ว
โดย
แต่เรื่องดินเรื่องดอนก็เฮายังบ่มีความผัน
อื
ยังบ่มีความปรารถนา
ม
โดยเพราะเฮาก็ยังบ่ได้ยินข่าวยินข่าวแนวใดนะบ่เตียง
อืม แม่น
ก็
ก็คือสิบ่มีหวังหั้นแหละว่าแล้วก็เนาะ
แม่นมันก็
แต่คราวตะกี้ก็คือว่ามัน ก็
มันเฮ็ดแบบเงียบๆ
แม่นมันเงียบแล้วก็คำสิเว้าแล้วก็ มองผ่านไปแล้วพี่น้องเอ้ย
แม่น
แน่แน่แน่
เพราะว่า บ่เตียงก็
แน่
มาช่วงนั้นก็เอาข้าวเอาน้ำมาให้เพิ่น มาเรื่อยอยู่ช่วงนั้นแต่ว่าพักหลังๆก็บ่ได้มาแล้ว
แม่น
พอบัดนี้เราก็คือสิเบิดหวังแล้วแหละเว้าง่ายเนาะเว้าไปตรงๆนี่แหละพี่น้อง
เบิดหวังแล้วบ่เตียงบ่มีหวังแล้ว
อ่า
และก็ บ่เตียงได้กลับมาเอาไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ
โดย
ก็มามีหวังทั้งแม่น้องหมวย
อืมก็พอแบบคิดว่าอันน่ะจั่งใดก็เบิ่งเรื่อยๆคงสิมีผู้ใหญ่ช่วย
ก็ โดย มีหวัง
ทั้งแม่น้องหมวยประมาณนี้เนาะ
แม่นมีหวังทั้งแม่น้องหมวย
อืม
เพราะว่าเห็นทีมงานเพิ่นเข้ามาหาแม่น้องหมวย โดยทางเฮาก็ดีใจนำเพิ่น
แม่นๆๆโดยโดย
ที่ว่า ถึงบ่ขาดครอบครัวหรือว่าขาด แบบลูกผัวไปก็ยังมีผู้เบิ่งผู้แยงเพิ่น
แม่นๆๆ
ยังมีทางผู้ใหญ่หรือว่าทีมงานเขามาช่วยเพิ่นอีกแรงหนึ่ง โดยเพิ่นก็ยังบ่ได้ปาบ่ได้ถิ่มเฮาแบบเป็นข้าวเป็นน้ำเพิ่นก็ยังคอยปั่นเฮากินหั้นนะเฮาก็ดีใจนำเพิ่นบ่เตียงเอ้ย
อืม อืม โดยอย่างน้อยก็เพิ่นได้
โด
ก็เราก็ดีใจนำแต่ก่อนเนาะ
ย เฮาก็ดีใจนำโดย
เพราะว่าอย่างน้อยก็เว้าพื้นให้คือสมมุติว่าเพิ่นไล่ที่ไล่ทางนี่เรายังไปขอชนขอเช่านำเพิ่นเนาะ
แม่นยังขอ ไปสนนำเพิ่น
โดยโดย
โดย
อา
ก็ ມີທາງຕູ້ສິດປັນສຸກຫັ້ນແຫຼະ ເພິ່ນກໍພາເພິ່ນໄປເບິ່ງທີ່ ພາໄປເບິ່ງທີ່ ມື້ນັ້ນເຮົາກະທາງບ່າວພັດນີ້ກະໄດ້ຮ້ອງໄຫ້
ດີໃຈ ນຳລາວ
ຮ້ອງໄຫ້ ຫຍັງ ແມ່ນ ພາໄປເບິ່ງທີ່ ເຮົາກໍດີໃຈນຳເພິ່ນ
อืม
ແລ້ ວກໍມາຄິດທາງຜູ້ໃຫຍ່ໄມ້ສູງ ແລ້ວກໍຍັງແບບຊ່ອຍຄອບຄົວເຮົາອີກ ແບບ
ว่าเพิ่นสิได้
ໂດຍ
ຍາມຈຸຈົນ ໃນເມື່ອທີ່ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ຮູ້ຈັກເພິ່ນ ເພິ່ນກໍ ຢູ່ໄກຈາກເຮົາຫັ້ນນະ ບ່າວຕຽງ
แม่น โดยโดย
ຢູ່ໄກຈາກເຮົາ ແລ້ວກໍເພິ່ນກໍຍັງຍື່ນມືເຂົ້າມາຊ່ອຍໄດ້
โดยโดย
ພໍໄດ້ເຮົາ ມືນຕາອ້າປາກໄດ້ຫັ້ນນະ
อืม
ແລ້ວມາຄິດເລື່ອງນີ້ ແລ້ວກໍມາຄິດເລື່ອງທີ່ວ່າລົດລາງພາຫະນະທີ່ຂອງເຮົາເພໄປແລ້ວ
โดยโดยโดย
ກໍຍັງມີຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີທາງສາຂາບ່າວບຸນ
โดยโดย
ສາລະວັນ
โดย
ກໍໄດ້ເອົາລົດເອົາລາງໄປສ້ອມໃຫ້ເຮົາ ພໍຊິໄດ້ລູກໄປຮ່ຳໄປຮຽນ
โดย
ໂດຍ ແລ້ວກໍມາຄິດທັງແມ່ນ້ອງໝວຍ ຄິດດີໃຈ ນຳເພິ່ນວ່າເພິ່ນຊິໄດ້ໝ່ອງຢູ່ໝ່ອງເຊົາ ແລ້ວກໍເລີຍມາໄຫ້
อืม อื
ໂດຍ
มมันก็เลยแบบ มันต่ำใจบัดนี้เนาะ
ໂດຍ ກໍເລີຍມາໄຫ້
อืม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 
ບ່າວ ຕຽງເອີຍ ກະເຮົາກະບໍ່ໄດ້ຢາກເອົານ້ຳຕາໃຫ້ FC ທຸກຄົນເບິ່ງດອກ ແຕ່ມັນອົດບໍ່ ໄດ້
กั้นบ่ไหว
อืมเออคนเฮาน่ะคำว่า
ມັນກັ້ນ ບໍ່ໄຫວ
ถ้าคือมันบ่ต่ำมันบ่โดนใจนี่
ແມ່ນ
สิบีบจังได๋มันก็บ่ออกเนาะ
ແມ່ນ
น้ำตานี่มันมาจากใจพี่น้องเอ้ย
ໂດຍ
อืม
ເຮົາກໍເລີຍໄດ້ຮ້ອງໄຫ້ໄປ ອີກ
อื ม
ໂດຍ ກໍ ດີໃຈຫຼາຍຢ່າງ
เออ ดีใจนำข้อยก็ได้พี่น้องเอ้ยเห็น
ໂດຍ
แล้วทีมงานก็ชวนอยู่บอกว่าไปลงไปซื้อที่ให้บ่าวพัดแต่ว่าบ่เตียงไปค้าไปทางอื่นตอนแลงพุ่นแหละสิลงนำหลังว่ะ
ໂດຍ ບໍ່ ກະ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ບ່າວຕຽງ ກະຂອບມົກຂອບໃຈຫຼາຍ ໆກໍຄື
มีแต่ว่าอยู่วังใดก็เพิ่นซื้อให้อยู่ไส
อยู
ຢູ່ຈັດສັນ ໂພນ ສິມ
่จัดสรรพูนสิม
ແວ່ ໄປທາງ ໂຮງຮຽນ
อ๋อเท่าไหร่หั่นน่ะความ
ກະຄວາມກວ້າງກະ
15
15 ຄູນ 25 ໂດຍ
โอ้ธรรมดาหั่น มีหน้าบ้านหน้าซองเท่าไหร่ก็
ແມ່ນ ກະ ໃນລາຄາກະ 40,000
โอ้โอเคโอเคดีดีดี
ໂດຍ ກະ ແລ້ວເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ພໍພຽງ ແຕ່ເອົາໃບຢັ້ງຢືນໄປໃຫ້ເພິ່ນ ໂດຍ ແລ້ວກໍ ມີໃບໜຶ່ງອີກ ເພິ່ນໄມ້ພໍ່ບ້ານເຊັນໃຫ້ ກະເອົາໄປໃຫ້ເພິ່ນ
อืม อืม โดย
ກະມີແຕ່ລໍຖ້າໃບຕາດິນ
อื
ໂດຍ
ม โอเคพี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะในที่สุดมื้อนี้ก็มาฮอดเนาะบ่พัดเนาะ
ໂດຍ
พี่น้องเอ้ย
ກະເວົ້າແລ້ວກະຈຸດໝາຍປາຍທາງຂອງເຮົາ ສິ່ງທີ່ບໍ່ໄດ້ຄາດຫວັງ
แม่นแม่นแม่น
ກະເກີດ ຂຶ້ນວ່າຊັ້ນຊະ ບ່າວຕຽງເອີຍ
แม่น
ເພາະວ່າເຮົາ ກະບໍ່ໄດ້ມີຄວາມຝັນ ບໍ່ໄດ້ມີຄວາມຫວັງແນ່
อ่า แม่น
ໂດຍ ກະຄືບ່າວຕຽງເຫັນເນາະ ບ່າວຕຽງເນາະ
แม่นแม่นแม่น
ທີ່ເຄີຍເຂົ້າ ມາຫາບ່າວພັດແລ້ວເທື່ອໜຶ່ງ
แม่น
ໂດຍ ກະງຽບຫາຍໄປດົນ
แม่นเพราะว่าทาง
ໂດຍ
บ่เตียงก็ ช่วงนั้นก็ มาดูอยู่พี่น้องเอ้ยแต่พักหลังๆมานี่แบบว่ามัน ไปหลายหม้องหลายบ่อนแล้วบัดนี้ก็คือแบบว่า บ่ได้มีโอกาสมาแล้วมันก็เงียบๆคือว่าหั้นแหละบ่เตียงก็ด้วยกำลังที่ว่าเข้ามาก็
ໂດຍ
แวะซอยแล้วอยู่พี่น้องเทื่อซื้อหั้นซื้อนี่ม่วงมังมันหน่อไม้หน่อตอกเรามาขายนั่นแหละแต่ว่าก็ส่ำกำลังเฮาเนาะ
ໂດຍ ແມ່ນ
บัดนี้ก็แบบ ผู้ใหญ่เพิ่นก็หรือว่า มันยังบ่ฮอดมื้อบ่ได้จังใดพี่น้องเอ้ยมันอาจจะไปเป็นประมาณนั้นแหละเนาะ
อาจสิผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นมองเห็นแบบความดีของเฮา
โดย
หรือว่ามองเห็นความขยันของเฮา
แม่นแม่น
ที่หรือว่าไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำอะนะเบาเตียง
แม่น
หรือว่ามองเห็นสิ่งที่กำลังเฮาเฮ็ดอยู่ หรือว่ามองเห็นด้านครอบครัวเฮา
คำบ่พาไปเกี่ยวข้าวมื้อนั้นจักสิฮอดมื้อนี้หรือบ่เนาะ
โดยกะแม่นบ่เตียงเอ้ย
เอ้ามื้อนั้นก็จักไปหลุดปากออกจังไดบ่บ่เตียงไงพี่น้องเอ้ยแบบว่า ครั้งแรกก็บ่ได้เคยบ่ได้คิดนะว่าสิเอาทั้งบ่าวพัดทั้งน้องมวยไปเกี่ยวข้าวแต่
โดย
ก็เลยถามไปถามมาแบบว่าน้องมวยก็ว่าบ่มีแนวเฮ็ดซั่นซี่นะ
แม่น
ก็เลยถามเลยไปบ่ซั่นไปเกี่ยวข้าวนะอ้ายซั่นนะ
โดย
ก็เลยจุดเป็นจุดประกายมาเลย
แม่น
เริ่มต้น
ก็ถือว่า
เริ่มต้นเลย
บุญวาสนาเฮามาฮอดเนาะบ่เตียง
มือมันนะข่อยว่า
แม่น
ฮอดมือมันนะ
ฮอดมือมันแม่นความบ่เตียงเว้า
ฮอดมือมันแหละมันก็เคาะเคาะแคะไปเองมันดอก
โดย
มันก็สิพาดึงพาจ้องไปบัดนี้เนาะ
แต่ว่าฮอดมือโดย แต่เฮาก็ยังบ่ได้คิดคาดหมายว่าเป็นของเจ้าของคือเก่า
<laughs>
เพราะว่าแม่น้องหมวยจังใดกะ จังใดก็แม่น้องหมวย
เพราะว่ามื้อน่ะหาเพิ่นไปเบิ่งกับแม่น้องมวย
โดย
นะ
เฮ็ดจังใดกะ
แต่ทางนี้ก็คิดว่าเออย่านแม่น้องมวยได้
เนาะ อยากให้เพิ่นได้
ว่าเป็นของตัวเอง
และก็ทีมงานแต่ละคนก็คือเข้ามาก็แม่นจุดประสงค์ก็คือน้องหมวย
โดยโดย
โดยเฮาก็ลุ้นให้เพิ่นเต็มที่
โดย
อยากให้เพิ่นมี
ดีใจ
เพราะว่าเฮาเคยร่วมทุกข์ร่วมยากนำกัน
แม่นแม่น
เคยไปสู่งานก่อสร้างนำกัน
โดย
เคยไปเป็นกรรมกรเพิ่น
เว้าง่ายก็ผ่านความลำบากมานำกันเนาะผู้ใดได้ก็ดีใจนำคือว่าหั่นแหละ
แม่น โดย เพราะว่าเฮาอยู่ในนี่ก็แต่ละคนก็คือแบบมีความทุกข์นำกัน
แม่นแม่น
คือบ่มีจุดประสงค์เป้าหมายที่หม่องจั้ง โดย
แม่น
และไผได้เฮาก็ดีใจ
แม่น
โดย
อ้ายพี่น้องเอ้ยได้อยู่ดอกทั้งแม่น้องมวยกับเบิ่ง
แม่น
เพราะว่าก็สิไปอยู่นำกันพุ่นแหละ
คันว่าเป็นจังใดก็สิขอให้แม่น้องมวยนี่ไปอยู่หม่องเดียว
โดย
โดย จุดประสงค์ก็คือเฮาบ่เคยปาเคยถิ่มกัน
โดย เพราะว่า
โดย
ทางผู้ใหญ่เพิ่นก็มองเห็นอยู่ความดีเนาะแต่ว่าบางอย่างบางทีก็ทีมงานก็บ่อยากเฉลยเลย
โดย
เพราะว่ามันเป็นแบบว่า อยากให้มันแบบน่าตื่นเต้นในคลิปแน่จักหน่อยสินะ
แม่น
บางที
โดย
บางทีบอกไปเลยมันก็แบบว่าเจ้าเล่าเจ้าเล่ามันก็แบบบ่น่าเบิ่งมาได
โดยแม่น
อยากให้ลุ้นหน่อยนึงอย่างประมาณนี้นะ
แบบอยาก อยากให้มีความดีใจ
แม่น
อยากให้มีความเฮฮาหน่อยๆหนึง
แม่นแม่นว่าอยากให้มีสีสันในคลิปแน่
โดย โดย
บางเทื่อชื่อที่ไปแบบเฮาบอกไปก่อนบ่ตื่นเต้นได้บัดนี้
แม่น
มันก็เฮ็ดแบบไปเลยไปเร็วแบบใดแบบนึงหั้นนะ
คือแบบ เฮาฮู้แล้วเนาะ
แม่นเฮาฮู้เลยเด้
เฮาฮู้แล้วว่าเฮาสิได้
บัดนี้
กะมันบ่มีความตื่นเต้นเฮารู้จักแหละ
แม่นอันนี้มันเทื่อก็อำๆไปแน่
แม่น
อำเฮ็ด
แบบลิ้นแบบละครไปเลย
คือ บ่ฮู้นี่แหละ
โดย
แต่ว่ามันในใจมันนี่เบิดแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่าฮู้กันเบิดแล้ว
โดย
ทางทีมงานน่ะฮู้เบิดแล้วเนาะแต่ว่าแบบบางเทื่อก็บ่บอกไปสินะ
เลย
ให้ไปเอาปักบัดเดียวเลย
มีแต่เพิ่นมาให้ความหวังว่านอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอน
แม่น
อืม
ตื่นและให้ได้ที่ดิน
เพิ่นเว้าหั่น
ก็คือคำนี้ก็
โดย
มื้อนั้นเนาะก็ คือทางแม่กับพ่อเพิ่นคิดว่าสิต่อกระเทิบให้เฮา
อื
สิเกาะกระเทิบให้เฮาเนาะ
ม อือๆๆๆ
บัดนี้บ่เสียงเลยบอกว่าอัน เฮามีจุดประสงค์
ยามมื้อแลงแหละ อธิษฐานเอาเด้อว่ะ
อื
เฮามีจุดประสงค์ว่าพ่อกับแม่เพิ่นว่า
ม
ยกเลิ
โดยโดย
กการต่อเติม
โดย
โดย
หน้าบ้าน
อืม
พ่อกับแม่เพิ่นว่าในนี้การหน้าบ้านนี่หยุดก่อน
อือๆๆ
เลยเฮาก็มา
เฮาก็มา
คิดได้
คิดได้ว่าเพิ่นสิมีหยังเด้
ว่า เบาเสียงนี่สิมีแนวใดมาเซอร์ไพรส์เฮาบ่
อืม
นะ
นะ เฮาก็
เพราะว่าที่แรกว่าสิเฮ็ดตัวนี้แล้วผัดยกเลิกออกเนาะ
แม่น
เลยแบบ
อืม
เลยเฮามาคิด
ยกเลิกกะทันหันเลย
บัดนี้ก็ผู้ดีทั้งเบาเสียง และก็เบาบุญเนาะเอาแม่น้องหมวยกับเบาพัดนี่
อือๆ อืม
มาเคียงกัน
อือๆๆๆ
มาถามเรื่องดินถ้าว่ามีที่เป็นของตนเองแล้ว
อืม
สิเฮ็ดหยังสร้างหยังหั้นนะ
โดย
โดย แล้วเฮาก็มาคิดว่าเบาเสียงนี่ก็แบบถามแปลกๆหั้นนะ
มันแปลกแล้วหั่นเนาะแปลกเริ่มเอะใจแล้วหั่นเนาะ
แม่นมันแปลกแล้ว แม่น
ว่ามันแปลกๆแล้ว
เฮาก็ โดยมันแปลกๆแล้วก็บ่ฮู้ว่าสิเป็นของเฮาบ่
อาๆๆโดย
ย้านแต่เป็นของแม่น้องมวย เบาเสียงแหละถามว่าถ้าว่าแม่น้องมวยได้ดิน
โดย
แล้วบ่พัดไปอยู่บ่
และทางบ่าวพัดนี่ยังบ่ได้และแม่น้องมวยสิเฮ็ดแนวใด
อื ม
ทางแม่น้องมวยตอบว่าสิเอาบ่าวพัดนี่ไปอยู่นำ
โดย
โดยไปเฮ็ดหม่องอยู่หม่องเซาว่าเคยหักเคยแพงกัน
โดย
และบ่าวเสียงก็เลยมาถามว่าทางคันว่าบ่าวพัดได้ก่อนเด้
อือๆๆ
สิเฮ็ดแนวใด
อืม
ทางนี้ก็ตอบคือแม่น้องมวยเว้า
อืม
สิเอาแม่น้องมวยเนี่ยไปจ้างอยู่หั่นก่อน
อืม
สงสารเพิ่นได้ดินได้ดอนของตนเอง
โดยโดย
โดยและก็บ่าวพัดก็มาคิดความหวังตัวนี้แหละ
อื
และก็ทางบ่าว
อย่าหยอก
ม
บุญเนาะ
กันอย่าหยอกกันลูก
อาๆๆๆ
ทางบ่าวบุญก็เลยว่าย่างไปก็เลยทางบ่าวบุญก็ร้องเพลงว่า
อืม
โดยนอนหลับให้ได้เงินหมื่นตื่นมื้อเช้าให้ได้ที่ดิน
เออ
ทางนี้ก็เลยตอบว่าเอาบ่าวบุญว่าเจ้าเว้าหยังวะ
อืมๆๆ
กะค่อยร้องแบบลุ่มๆแรงๆไปนี่แหละเพิ่นว่านะ
อืม <chuckles>
โดย
เออแล้วจากส่งซิกแล้วน่ะ
เฮา แม่น
เออ
แม่
ครับ
มันอยากหลุดออกมาแล้ว
แต่ว่าเฮากะ
<chuckles>
จังได๋เฮากะ
เฮาก็ยังบ่ทันได้ใส่ใจปานใด
เออ
รุ่นกะเป็นของแม่น้องมวยคือเก่า
อื ม
เบาเตียงเอ้ย
มันสนิทใจเลยนะบ่ได้ว่าสิแบบว่ามันเป็นของเจ้าของนี่แทบสิบ่มีเลยนะบ่ได้กัน
เพราะ
แม่นเทพสิ
เนาะ
แม่
บ่มีแวว
อื มอือๆๆ
เพราะว่า
โดย
คำใดก็
เพราะว่าทีมงานเขามาแต่ละคนก็มีแต่รุ่นนะแม่น้องมวย
อื
ก็คือ
อๆๆๆ
เบาบุญเบาจัน
อืม
เบาเสียงเขามาก็แม่นคอยรุ่นนะแม่น้องหมวย
โดย
ก็
โดยโดย
บ่มีว่ารุ่นน้ำเบาพัดหั้นนะ
โดย
เนาะ
ความหวังเฮาก็ริบหรี่ได้บ่ได้แสงหิ่งห้อยพุ่นแหละเนาะ
แม่นก็ว่า แม่น
เออ
โดยกะไผได้เฮาก็ดีใจ
พี่น้องเอ้ย แม่นแม่นแม่น
แม่น
พี่น้องเอ้ย โอ้ยเอาจะดีใจนำแหละพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่า
โดย
นอนรับอีดีแล้วมื้อนี้นอนรับอยู่บ่หรือบ่รับบัดนี้
เมื่อคืนนี่คิดเบิดคืน
บ่
แม่น
เอ้าเพิ่นทันได้บอกหั่นใด
แม่นคิดเบิดคืน
คิดในคำเว้าหั่นบ่
คิดในคำเว้า คิดในคำเว้าของเบาเสียงและกะเบาบุญ โดย
มันแปลกๆบ่
แม่นมันแปลก กะเมื่อคืนนี่ก็จน12โมงจะเข้าบ่ายโมงจังได้นอน โดย
เอาพี่น้องเอ้ย
แม่น
ก็สิเป็นอีกอันน่ะหมู่บ้านหนึ่งนะนี่เพราะว่าแรกๆก็เริ่มต้นมาเตียงอันนั้นน้องทงก็เป็นหมู่บ้านสายบุญไปได้เด้พี่น้องเอ้ยต่อไปนี่ก็สิเป็น2
โดย โดย
3 4ครอบครัวได้นี่เนาะ
แม่น
น้ำมูนี่ก็พี่น้องเอ้ยจะเป็นบ้านสายบุญอีกบ้านหนึ่งแล้วนี่
โดย แม่น
แต่
โอ้ยโอ้ยไอ้บอมไอ้บอมไอ้บอม
อย่าพากันดื้ออะไรลูก
ไอ้บอม เงียบเงียบก่อน
แต่ปากเด้ออยู่ป่าได้นี่เด้อเจ้าบ่ย้านบ่
เงียบเงียบก่อน มาเงียบเงียบก่อนจะพากันเงียบเงียบก่อนเด้อเด้อ
พี่น้องเอ้ย อยู่ป่าอยู่ดอนแค่นี้จะมีไฟโซลาร์เซลล์
แม่นกะไพซิเลเซลกะดอกอยู่ในนั่นก็คือแม่หักทางเบาจัน
โดย
โดยเพิ่นได้ซื้อมาให้เป็นแสงสว่าง
แม่น
อันน่ะเฮ้ยขอไปยืมรถ
โดย
ไปส่งกันเด้อ
ดีแล้ว พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ฉันดีใจนำพี่น้องเอ้ยบ่าวพัดบัดนี้ได้ยังได้กินแรงมื้อนี้
เฮายังบ่มีว่าสิทอดไข่
เห็นช่วยข้าววาบๆอยู่ โอ
โดยสิทอ้ดไข่
ทอดไข่กินบ่
โดย
โอ้ยโดย
ยังบ่มี
เบิ่งเดี๋ยวไปบ่เตียงซื้อนี่ ลาบนี่มาอยู่บ่พัดเด้
โดย
ลาบมันหยังลาบเป็ดบ่เอามากินก่อนพี่น้องเอ้ย้
อย่าดื้อได
โธ่ ไปทางใดบ่เลยเฮือนนี่พี่น้องเอ้ย
เพิ่นไปอาบ
คือว่าเมื่อเยี่ยมบ้านเยี่ยมเมืองบ่มื้อนี้
แม่น
โอ้ เงียบสม้อยอยู่
เพิ่น ไปอาบน้
เพิ่นไปอาบน้ำ
ไปอาบน้ำบ่
ำเลย
โดย
โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮึบ เฮึบ
เอาเอาเอา
เฮึบไผสิฮู้กูหมู่เอา
เอาเอา เอาเอา
ไผสิฮู้กูหมู่เอา
เอาเอา
พากันนั่งลงแม่
สิเบิ่งนี่เอา
เอา
ผู้ใดขี้ดื้อนี่บ่ได้ดอกนี่
พากันนั่ง
เด้อเอา
ชบบักใหญ่หนึงนี่
ปาโท
นี่ อันนี้หันหน้าไปพ่นก็ได้มันสะท้อนแสงโอเค
โดย
มันมืดพี่น้องเอ้ย เอาผู้ใดสิฮู้แล้วก็เห็นขนมพันนางลงบัดนี้ ปุ้ยจะเป็นจักความ
เอา เอา เอาไผสิเข้ามาเอาก่อนเอา
ไผเอา เว้ยบ่ได้แบบนั้นบ่ได้เฮ็ดแบบนั้นบ่ได้
เฮ็ดหยุด เจ้าต้องย่างมา
จะต้องย่างมาได้ลูก
ย่างมาแล้วเฮ็ดได้ใดก่อน
ย่างมาย่างมาเจ้าต้องมีความรู้เด้อลูกเด้อเจ้าต้องมีความรู้คอยย่างมา
คอยย่างมาคอยย่าง
เจ้าคอยย่างมา
มาแหละ
เจ้าปิ้นหน้าใส่ปิ้นหน้าใส่กล้องเพิ่นลูกให้
เฮ็ดได้ใด
FC เพิ่นเห็นลูก
อยู่ดีๆอยู่ดีๆ
ให้ผู้ใหญ่เพิ่นเห็นว่าบักหลามีความรู้
นมมือแล้วบัดนี้
เด้อลูกเด้อ เอาพนมมือขึ้นนี่
นมมืองามๆ
เข้าไปหาเพิ่นลูก
ขอบใจเด้อว่าสิ
ขอบใจเพิ่นลูก
สิเอาน้ำไผ่กะย่าเด้อ
โดย
บ่แม่นมาเอาน้ำระเบ้าเอาน้ำไผ่กะย่าเอาของให้แล้วต้องนบมือเด้อ
อย่าพาลูก
จะพาจับ
ต้องขอบใจ
โดยบักหลาต้องมีความรู้
เอา ไปปั่นกันกินไป
เด้
ปันกันกินเด้ออาบน้ำอาบในเบิดแล้วบ่
เพิ่นน่ะอาบแล้ว
อาบแล้ว
แต่ว่าเพิ่นหลิ้นขี้ดินเอง
อ่ะสานี่ของผู้ใหญ่อันนี้
โดย
โดย
ลาบเป็ดกับหยังลาบหมูบ่ได้หยังหลายอย่างอยู่
กะพอดีกะแม่น้องมวยมากะได้กินนำกันบาทเดียว
โดยโดยโดย
โดย
เราจัง
กินน้ำกันบ่แต่เก่า
แม่น
โดย
กินแลงกินง่ายหม่องเดียวกัน
ดีแล้วดีแล้วพี่น้องมีหยังก็แบ่งปันกันกิน
โดย เพราะว่าเฮากะเบิ่งกันมาตลอด ถึงเฮาสิทุกข์สิยากกะแบบดึงกันไปกันมา
มีหน่อยก็แบ่งหน่อยเนาะ
โดย
สมเฮามีพี่น้องเอ้ย
โดย
เอาดีใจนำแหละข่อยก็ได้เดี๋ยวมื้ออื่นแจ้งหูแจ้งตาจังว่ากันใหม่
โดย
เนาะมื้อนี้ก็ข่อยก็มาฟ้าวแน่ก็เลยแวะซื้ออาหารสุกนั่นแหละ
กะ
มาต้อนมายินดีนำบ่พัดเด้
โดย โดย
ข่อยก็ได้พี่น้องเอ้ย
โดยและก็ขอบมกขอบใจทางเบาเตียงเด้อที่มาแวะเป็นกำลังใจให้เฮาที่มาแสดงความยินดีหรือว่าได้หม่องอยู่หม่องเซาใหม่
โดยโดยโดย
โดยกะทางเฮากะสิบ่ได้สับสนหม่องอยู่หม่องเซา
โด
กะสิตั้งหลักตั้งฐานโดยตนเอง
ย โดยโดยโดย
โดย ถ้าว่าเพิ่นให้ยกย้ายอุปสงค์แล้วกะเฮาก็ยังมีที่เป็นของตัวเอง
แม่นแม่น
โดยขอบใจเบาเตียงและก็ทีมงานเบิดสุผู้สุคน และก็ FC แต่ก็ผู้ใหญ่ใจดี
โดย
โดยทั้งต่างประเทศฝั่งไทยฝั่งลาวก็แล้วแต่เบาเตียงเอ้ยให้เพิ่นมีแต่ความสุขกายสบายใจเด้อเบาเตียงเด้อ
โดย โดย
เบาเตียงก็คือกัน บ่ว่าสิอยู่ในหน้าที่การงานการค้าการขายสิ่งใดก็แล้วแต่บ่ว่าสิขึ้นเหนือลงใต้ขอให้ได้แต่ความสุขกายสบายใจเด้อเบาเตียงเด้อ
โดยสาธุบ่เตียงก็ดีใจนำพี่น้องเอ้ยถึงว่าเฮา
โดย
สิบ่เคยรู้จักกันมาก่อนเนาะบ่แม่นพี่แม่นน้องแต่ว่าก็ดีใจซ้ำกับพี่น้องได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่า
โดย
เฮารู้จักกันมาแต่โดนแล้วพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าคือบ่เตียงเคยเว้ากับอันลาวอยู่กับแม่น้องมวยก็เว้าเนาะว่า
โดย โดย
บ่มีพี่มีน้องก็คิดใช่ว่าทั้งบ่เตียงนี่ทีมงานนี่เป็นพี่เป็นน้องอีกคนหนึง
โดย
โดย
พี่น้องเอ้ยก็เห็นเราได้ หมองอยู่หมองส้นหมองเช้าก็ดีใจพี่น้องเอ้ยที่
โดย
มีที่พักพิง บ่ต้องเล่ร่อนไปไสอีกหั้นนะ
โดย
พาลูกเป็นรักเป็นแรงก็ดีใจนำได้พี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็ได้
ทางเฮากะสามเทื่ออุปยพ
อ่า แม่นแม่นแม่น
ทำอิฐกะเฮ็ดเวียกอยู่โรงเลื่อยเพิ่นยุบแล้วเฮาก็อุปยพมาตั้งอยู่หั้น ก็คือเพิ่นมีเป้าหมายจุดประสงค์แล้วก็เพิ่นก็คือให้ยกย้ายเฮาก็ได้มานี่เป็นครั้งที่สามบ่เตียงเอ้ย
โดย โดย โดย
โดย เฮาก็บ่ท้อปานใดเพราะว่ามีทีมงานเพิ่นเข้ามาเบิ่งแยง
อ่า
เอาไปแม่นไปลูก
แม่นแม่นแม่น
มาเป็นกำลังใจให้เฮา
โดย
โดย
แต่เนาะ
โดย
ข่อยกลับป้าเด้อบัดนี้เด้อ
โดยสบายด
โดย
สบาย
ดีใจนำกินข้าวแซ่บๆบะแลงนอนหลับสบาย
ี โดยกะ สิอาบน้ำอาบท่าก่อน เพราะว่า
<laughs> โดยโดยโดย
เฮากะเขียวเฮ็ดหั้ว
อื
อยากปลูกพืชผักหรือว่าหมักแตง
ม บ่
โดย
น้ำมาใช่น้ำนองพู้นบ่
น้ำนี่เฮากะสิได้ใช้ล้อ
อ๋อล่อไปพุ่นเลยเนาะ
ยู่เอา
โอ้
โดย
พี่น้องเอ้ย โดย ในผักในหญ้าได้แล้วบ่
ในผักนี่ยังบ่มี ผู้แหละ
ปลูกหยังคิดว่า
เฮาส่วนหนึ่งเฮาก็อยากปลูกหมากแตงพันธุ์ขาว
หมากแตงขาวหั่น
โดย เฮาเคยปลูก โอเค โอเค แล้วก็หนึ่งมาก็สิเป็นผักกาดซ้อม หรือว่าหมวดผักอีตู่ หมากพริก หมากถั่ว โดย
โดย โอเค พี่น้องเอ้ย ฉะนั้นบ่เตียงสิซื้อมาแจมๆ ไว้นำ
โดย
เทื่อมาพอได้อันตำจักหมาก
กะความตั้งใจของเฮากะ ถ้าว่าสำเร็จเสร็จสิ้นเบิด เฮากะ
ว่ามันเป็นหมาก
สิฝากทีมงานทุกผู้ทุกคน
โดย โดย
เพราะว่าเฮากะบ่มีหยังตอบแทนเพิ่น
โดย
ซาเคยปลูกแต่ละเทื่อกะเก็บมื้อหนึ่งกะได้อยู่ 3-4 ถังสีหมากแตง
เอา โดย เอา พี่น้องเอ้ย ถ้าเบิ่งถ้าลุ้นนำกัน เพราะว่ายามมันได้นี่
แม่น
หน้ามันได้ยามหนาวนี่
โดย
น้ำหมอกลงนี่ โอ้ งามคักขนาด
แม่น เพราะว่าเฮาก็อยากเร่งให้มันทันช่วงนี้แหละ
โดย โดย โดย
โดย
เอา สู้ๆ เด้อ สาวบ่าวพัดเด้อ โดย บัดนี้เด้อ หาพักหาผ่อนซะเนาะ ค่ำมืดแล้วพี่น้องเอ้ย ไป โอเค พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่เตียงก็สิขอตัวเดินทางกลับก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ได้มาแวะหาทางบ่าวพัดพี่น้องเอ้ย มายินดีนำลาวพี่น้องเอ้ย ตอนรอบค่ำรอบแลงเนาะ ก็สิเดินทางปู๊ดพี่น้อง ออกไปข้างนอก ผู้บอลี่ก็หากระทายแล้วพี่น้องเอ้ย กับบ่าวยาวเนาะพี่น้องเนาะ ไป ขอตัวเดินทางก่อน ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย หากินข้าวกินน้ำก่อนบัดนี้ ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบ แล้วก็บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ย สำหรับมื้อนี้ไปก่อนแล้ว สบายดีพี่น้อง บ๊ายบาย